ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการแนะนำเทคนิคการเก็บปลายชิ้นงานโดยไม่ต้องใช้ไหมถักปลดชิ้นงานออกนะคะ แล้วก็ไม่ต้องใช้ถักเข็มโครเชต์ด้วย ซึ่งเราสามารถที่จะเก็บ ชิ้นงานได้โดย พอเราถักเสร็จครบแล้วนะคะ ก็ทำได้อย่างนี้ค่ะ ถักนิดปกติก่อนนะคะ 2 หลัก นะคะ จากนั้นหลักที่2ยกค่ะ มาใส่ในหลักแรก นะคะ แล้วก็นิดค่ะ นิดจากทางด้านล่างนะคะ ทับเส้นที่2ที่ยกมา จากนั้นยกนะคะ ที่ถักเสร็จแล้ว นิดตะกี้นี้นะคะ กลับมาใส่ในหลักที่2เหมือนเดิมนะคะ วนเส้นไหมพรมมาทางด้านหน้า ถักนิดอีก2ค่ะ วิธีการเก็บปลายชิ้นงานแบบนี้คุณจะไม่ต้องใช้โครเชต์เข้ามาช่วยนะคะ แต่ก็จะได้ลายถักเป็น เหมือนถักโครเชต์เหมือนกัน แล้วก็ง่ายกว่านะคะ แล้วก็ไม่ต้องถักปลดชิ้นงานด้วย แล้วก็ปลายของชิ้นงานเนี่ยจะยืดหยุ่นได้มากขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลยนะคะ เสร็จแล้วก็นิดค่ะ นะคะ แล้วก็ยก ออกมาใส่ในหลักที่เราถักไป เห็นไหมคะว่า งานก็จะหลุดออกไปจาก Magic Knit Frame เรื่อยๆนะคะ ดูจากทางด้านในชิ้นงานก็จะไม่หลุดออกจากกันนะคะ เดี๋ยวเราจะลองถักกันไปเรื่อยๆดูนะคะ นิด2ค่ะ ยกนะคะ วิธีการถักเก็บปลายชิ้นนี้ วิธีการถักเก็บปลายแบบนี้นะคะ เราก็ได้มีการแนะนำไว้ในหนังสือของเล่ม 5 ในการถักปลายชิ้นงานส่วนกระโปรงนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้ยืดหยุ่นไม่ต้องการให้ชิ้นงานตึง แล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้กับหมวกก็ได้นะคะ ปลายเพื่อที่ สามารถสวมหัวได้อย่างไม่ต้องกังวลว่าจะหลุดหรือเปล่า หรือว่าจะแน่นคับเกินไปนะคะ เราก็นิดค่ะ วิธีการเก็บงานอย่างนี้จะง่ายมากๆนะคะ วนอ้อมมาทางด้านหน้า คนที่ถักโครเชต์ไม่เป็นก็สามารถที่จะเก็บงานแบบนี้ได้ค่ะ ไม่ต้องห่วงเลย นะคะ ยกให้ครบนะคะไหม ข้ามไป นะคะ ยกมาไว้ในหลักถัดไป เห็นไหมคะ เราก็จะหลุดออกจากเฟรมมาเรื่อยๆ โดยที่ชิ้นงาน ไม่มีทางหลุดนะคะ ชิ้นงานติดกันสนิทเรียบร้อยเหมือนเราถักโครเชต์เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนงานเสร็จกันนะคะ การถักปลดชิ้นงานอย่างนี้ พอเสร็จชิ้นงานแล้วยังไม่ต้องตัดไหมพรมออกนะคะ ถักต่อไปได้เลยนะคะ เหมือนเราจะถักตาม pattern ตามปกตินะคะ แต่เรา ใน pattern เราจะเรียกการปลดงานแบบนี้ว่าห่วงลดห่วงนะคะ นี่ค่ะ ถักนิดไปมานั่นเองนะคะ นะคะจะสังเกตว่า ชิ้นงานนะคะติดกัน ไม่ต้องถักปลด สามารถนำไป apply กับการถักชิ้นงานส่วนอื่นๆได้นะคะ ที่ไม่ต้องการให้ชิ้นงาน เป็นรูปทรงตรงหรือว่าแน่นตึงจนเกินไปนะคะ สามารถใช้การเก็บปลายชิ้นงานแบบนี้ได้เลยนะคะ อย่างที่แนะนำไปก็คืออย่างการเก็บกระโปรงนะคะ หมวกนะคะ เป็นต้นอันนี้จะเหมาะมากเลยนะคะ ในเล่มหลังๆที่เป็นการวิธีการของการถักหมวก เราก็จะใช้วิธีการถักแบบนี้แทนนะคะ เก็บปลายแบบนี้แทนนะคะ อีกครั้งนะคะ ถ้าในหนังสือเนี่ยเราจะเรียกว่าวิธีการเก็บปลายแบบห่วงลดห่วงนะคะ เพราะว่าเราลดห่วงไปเรื่อยๆ เหมือนวิธีการถักลดห่วง นะคะ อ้อมมาทางด้านหน้า ถัก knit 2 ครั้งนะคะ เทคนิคคือถัก knit 2 ครั้ง ยกอันที่2ไปไว้ในอันแรกถัก knit แล้วก็ยกกลับมานะคะ ถักไปเรื่อยๆนะคะ จน หมดชิ้นงานนะคะ ก็จะเป็นอันว่าเราเก็บชิ้นงานครบ พอหมดหลักสุดท้ายนะคะ ปึ๊บ เสร็จนะคะ เราก็ทำการตัดไหมพรมค่ะ ออกจากกลุ่มนะคะ ให้เหลือปลายไว้ประมาณหนึ่งนะคะ ตัดเสร็จแล้วเราก็ยกออกค่ะ พอยกออกนะคะ เราก็ถัก กับ โครเชต์นะคะ เราก็ สอดเราอาจจะใช้โครเชต์ช่วยนิดนึงนะคะพอยกออกมาแล้วปุ๊บนะคะเราก็ สอดไปที่ อีกอันหนึ่งนะคะอันก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็ ถัก ดึงขึ้นมานะคะเก็บปลายชิ้นงาน นะคะเท่านี้แล้วก็ผูกให้เรียบร้อยนะคะทีนี้เราก็ได้ปลายชิ้นงานที่ไม่ตึงแน่นตามจนเกินไปนะคะแล้วก็สามารถที่จะดึงได้ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วดูลายนะคะก็จะเป็นลายถักโครเชต์เหมือนกันเหมือนเราถักเก็บงานทำธรรมดานะคะ นี่ค่ะ นะคะอันนี้คือการเก็บปลายชิ้นงานแบบห่วงลดห่วงค่ะ